มาพี่น้องมะขามป้อมปลาครับกับบรรยากาศดีๆโอ้โหนี่พริกเกลือแซ่บๆเก่าอู้กินคักกินเนี่ยสมอะไรทุกวันของมากเนาะนี่โอ้โห อืม อ่า รสชาติเปรี้ยวมีฝาดๆแล้วก็เวลาเขากินน้ำมันจะหวานครับขามป้อมเป็นสมุนไพรนะครับ อืม อืม คุยเลยพี่น้องอืม อืม อ่า จวดจัดครับ บรรยากาศก็ดีน่ากินแซ่บ อืม